ทุกคนน่าจะรู้จักโบอยู่แล้ว โบอยู่ขอนแก่น
ใช่
โบอยู่ขอนแก่นแล้วก็ผมก็อยู่ขอนแก่น แต่ผมคนอุดรนะ
อือฮึ
แล้วก็มาเรียนที่ขอนแก่น แล้วก็ทำงานที่ขอนแก่นก็เอาจริงๆก็คือไม่เคยเจอกันเลย
อือฮึ อาจจะเคยเจอกันแต่ว่าแบบจำไม่ได้
อ่าโอเค เคยเจออยู่สองครั้งที่เจอโบ เจอครั้งหนึ่งคือตอนช่วง off season โบกลับมาที่สี่สนามแล้วมาเล่นบาส แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่พี่เคยที่เห็นเราแล้วก็เล่นบาสด้วยกันครั้งแรก ก็คือครั้งแรกที่เจอที่สี่สนามตอนเป็นสี่สนามเก่า นานมากตอนนั้นพี่ปีหนึ่งเออโบนะมหก
โอ้ยโบจำไม่ได้จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้ โอเคจำไม่ได้แต่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่เรื่องนี้ก่อนว่าโบในวงการบาสอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าโบเป็นทีมชาติเคยไปเล่นอเมริ่กาเป็นลูก
อ๋อ ใช รู้จักอยู่แล้ว
ลูกเฮียหมึก
เออลูกเฮียเมือไปเล่นทีมชาติเป็นผู้หญิงคนแรกไปเล่นทีมชาติตอนนี้ได้ไปเล่นต่างประเทศอะไรประมาณนี้ก็เริ่มรู้แล้ว
อ่าโอเค งั้นงั้นเผื่อน้องๆที่อยู่อยู่ในที่ดูใน YouTube ไม่ไม่ไม่รู้จักอยากให้โบแบบเล่าคร่าวๆหน่อยว่า
ชัดๆแบบว่า
โอเค
ช็อตๆก็
คุณพ่อคุณพ่อโบเป็นใคร
อืมก็คืออ่าปกติเบสก็คือมาจากครอบครัวที่คุณพ่อเป็นนักบาสทีมชาติอยู่แล้วก็คือชื่อเฮียหมึกคือพิรักษ์กุลชวนคุณพิรักษ์กุลชวนเนี่ยเขาเป็นโค้ชประจำจังหวัดขอนแก่นสมัยก่อนซึ่งนักบาสส่วนใหญ่เนี่ยจะผ่านมือคุณพ่อมาถ้าเป็นเป็นขอนแก่นนะไม่ว่าจะเป็นพี่น็อตพี่บอยที่เล่นใช่แล้วก็หรือว่าเป็นทีมชาติสมัยก่อนที่เล่นอย่างพวกพี่ปาโมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าโอเค อืม อ่า
คือคือนักบาสสมัยก่อนเนี่ยจะรู้จักพ่อเยอะเพราะคุณพ่อค่อนข้างดังคุณพ่อเป็นมือปืนสามแต้มที่แม่นมากๆใช่
คุณพ่อยิงแม่น แม่นมากๆ
แม่นมากๆ คือไม่มีใครไม่รู้จักดังมาก บวกกับหน้าตาเขาดีด้วยเขาก็เลยแบบค่อนข้างแบบ
โอเคโอเค
top นิดนึง แล้วคนก็จะรู้จักเยอะ แต่ว่าหลักๆในในเมืองไทยเนี่ย
อืม
คนที่เขายอมรับก็คือเขายิงแม่นมาก
คุณพ่ออายุเท่าไหร่ตอนนี้
หกสิบสองแล้ว รุ่นแบบอนวยอย่างเงี้ย คือแบบ
อ่าอ่าอันอันวยหมายถึงโค้ชโค้ชโคราช
โค้ชแบบ ใช่ คือนั่นแหละคือรุ่นเขา
สรุปว่าก็คือมาจาก base ครอบครัวที่
มีคุณพ่อดังอยู่แล้วในวงการ
โอเคแล้วก็เป็น
อ่า
mentor ที่ดีมากๆนะนั่นกำลังจะบอกว่าเป็นเป็นทั้งโค้ชเป็นทั้ง
ใช่สอนมาดีใช่
mentor แน่นอนในการแบบว่าคอมเมนต์ทั้งสอน
เออเรื่องบาสนี่คือแบบโดนหนักหน่วงมากตอนเด็ก
แสดงว่าได้อิทธิพลมาจากพ่อแน่ๆ
แน่ๆ
โอเค
อ่ะ
แล้วก็ fast forward เลยคือแบบเล่าให้ฟังตอนที่ได้ไปเล่นที่อเมริกาหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ไปเล่นแล้วก็เป็นยังไง
ก็คือว่าตอนนั้นนะเป็นปีแรกที่ได้เข้าไปคัดทีมชาติชุดใหญ่ตอนนั้นปี สองพันสิบสาม
อ่า
ซึ่งมันจะมี
สองพันสิบสาม
สองพันสิบสาม มันจะมี FIBA Asia Cup ที่เมืองไทย แล้วตอนนั้นเราก็ได้เป็นเข้าร่วมไทยเป็นเจ้าภาพเราก็ได้เล่นแล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยมันเขาใช้แมตช์นี้ในการคัดตัวเพื่อติดทีมชาติชุดใหญ่เราก็เลยไปเล่นแล้วก็แบบมีโค้ชต่างชาติมานั่งดูก็คือโค้ชเดวิดบาบาลิคือเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วแล้วเขาก็
ครับ อืม อ๋อโอเค ครับ
ทำบาสอะไรอย่างเงี้ยเขาไปเจอแล้วเขาเห็นเขาชอบเขาก็เลยแบบไปหาที่สมาคมที่กกทแล้วก็ไปถามว่าแบบสนใจไปเล่นอเมริกาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าแต่ว่าถ้าจะไปเล่น
อ่า คือ approach แบบแบบว่าเข้าหาแบบนี้เลย
เออเดินเข้ามาหาเลย
ชื่ออะไรนะครับ
โค้ชเดวิดบาบาลิกเดวิดบาบาลิกเขาเป็น
เจ เดวิด
head ของ แบบเป็น president ของ For the Love Academy ที่กรุงเทพที่เขาสอนในเด็กนานาชาติตอนนั้นใช่
ของโรงเรียนอินเตอร์ อ๋อโรงเรียนอ๋อโอเค Academy ของโรงเรียนนานาชาติ
ใช่ ใช่ใช่
คือกลุ่มลูกค้าหลักๆ ก็คือโรงเรียนนานาชาติ
นานาชาติใช่
คืออยู่ที่ต่างจังหวัดมันก็จะมี Academy แค่อ่ะชื่อโรงเรียน Academy อะไรเงี้ยแต่พอพูดอย่างงี้ปุ๊บงงว่าแบบยังไงอะไรเงี้ยเออแต่พอบอกว่าเป็นเด็กนานาชาติก็พอจะรู้ว่าอ๋อโอเค
อืมอืม ใช่
แสดงว่ามันมีมี
ประมาณนั้น
ecosystem ของมันอยู่แล้ว
ใช่แต่เขาเป็นคนที่มี
ในนั้นอ่า
passion ในการแบบสอนบาสเล่นบาสอยู่แล้ว คือเขารักบาส
ตอนนั้นโบอายุเท่าไหร่
โบอายุสิบแปดประมาณมจะปีหนึ่งแล้ว คือเหมือนว่าจบมหกแล้วกำลังจะขึ้นปีหนึ่ง
คือมามาเจอเขาก็คือไปคัดทีมชาติ
ตอนนั้นคือมันเป็นยังอยู่ในแคมป์คัดทีมชาติ แต่ว่าในระหว่างคัดเนี่ยมันจะเป็นปลายทางคือซีเกมปี สองพันสิบสาม ที่พม่า
ที่พม่า
แต่ว่าก่อนจะคัดติดเนี่ยคือมันจะมีรายการหนึ่งคือ FIBA Asia Cup ที่เกิดขึ้นในเมืองไทย แล้วเขาก็จะเลือกผู้เล่นอะจากตรงนี้
อ่า
เหมือนแบบใช้สนามนี้ในการพิสูจน์ว่าผู้เล่นคนนี้จะไปได้ไหมประมาณนั้น
อ่า อ่าโอเคเข้าใจละทีนี้กลับไปที่ตอนที่เป็น
อ่าตอนนั้น
detail ตรงนั้นว่าทำไมเขาถึงเลือกเราแทนที่จะเป็นคนอื่น
อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าคือแมตช์นั้นเนี่ยมันเป็นแมตช์ที่เราเจอฟิลิปปินส์ซึ่งก่อนหน้านี้โบเป็นตัวสำรองโบไม่ได้ลงเลยโบเป็นรุ่นน้อง
โบติดไปแล้วแล้ว
ติดทีมแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ชุดใหญ่นะ
แล้วเขาไปเขาก็ไปดู
อันนี้คือมันเป็นแมตช์นั้นอย่างเดียว
โอเค
ทีนี้เราก็เวลาแข่งนะเราก็จะแข่งกันหลาย ๆ ทีมถูกป่ะพี่
ถูกครับ
แต่ด้วยความที่เราอ่ะเป็นรุ่นน้อง เราก็แทบจะไม่ลงเลย
อ่ะ
ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่อง
ก็ตอนนั้นเป็น rookie อ่ะ
อ่ะ yeah I'm rookie แล้วแบบ
อืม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 
no one know me อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็แต่ว่าวันนั้นอ่ะมันได้โอกาสได้รับโอกาสจากทีมชาติคือได้ลงไปเล่นเพราะว่าเออเราแพ้ฟิลิปปินส์อยู่ประมาณ ยี่สิบ แต้ม
ครับ
หมด quarter สอง quarter สาม quarter สี่เขาหนูประมาณว่าเอองั้นก็ปล่อยน้องลงไปเล่นสิประมาณ
ยี่สิบนี้ปล่อยแล้วใช่ไหมในความคิด
ตอนนั้นคือเหมือนเขาคงแบบก็ไม่มีอะไรจะเสียก็ลองน้องดูสิคือน้องมันไม่ได้ลงเลยยังไม่เคยลง
อาจจะยังไม่ยอมแพ้ แต่หมายถึงว่าก็ลองดูอ่าโอเค
เออไม่ได้ยอมแพ้แต่ว่าอยากลองว่าแบบน้องมันจะเล่นเป็นยังไง
โอเค
ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็ได้ได้โอกาสลงไปแล้วคือตอนนั้นเหมือนด้วยความที่หนูโบเป็นคนชอบเอาชนะโบเป็นคนชอบแบบอยากชนะแบบใส่เต็มอ่ะเข้าใจไหมก็เลยแบบลงไปแล้วด้วยความที่แบบที่ผ่านมาเราก็เก็บกดด้วยแบบเชี่ยทำไมไม่ได้ลงเลยวะทำไมไม่ลงเลยวะแล้วพอเหมือนได้รับโอกาสลงก็แบบใส่แบบใส่หมดเลยมีอะไรก็ใส่มีอะไรก็ใส่
โอเค โอเค aggressive โอเค อืม อืมอืม
แล้วก็มันเลยแล้วเราก็เลยกลับมาประมาณเหลือห้าแต้มประมาณเนี้ยจากจากที่แบบ
จากยี่สิบแต้ม
ใช่แล้วแล้วเหมือนเราก็เหมือนคิดว่ามันไม่ได้เกิดจากโบคนเดียวนะเอาตรงๆแต่หมายว่า
โอเค
มันเกิดจากที่เขาเทน้องลงไปให้โอกาสน้องลงไปเล่นแล้วเขาเชื่อมั่นในตัวเราแล้วเราก็แบบใส่หมดอะเท่าที่มี
โอเค
ก็แล้วดันเล่นดี ข้ามก็ได้ยิงก็ลงอะไรเงี้ยเออ
ก็เป็นก็เป็นวันของเราด้วย
เป็น moment ของนั้นใช่แล้วมันเออก็เลยเหมือนพิสูจน์เขาประมาณเนี้ยแล้วบวกกับ
อ่าเป็น moment ดีๆด้วย จบเกมนั้นเป็นยังไง
จบเอ็นมันก็คืออ่าโค้ชในทีมก็จะเดินมาเดินมาบอกว่าเออแบบขอบคุณที่แสดงฝีมือให้เห็นจะได้รู้ว่าแบบเป็นยังไง
อืม
ส่วนโค้ชที่เขามานั่งดูก็คือ คงเห็นความตั้งใจของเราอะความแบบความอยากชนะ
โอเคเห็นศักยภาพ
ความแบบไม่ยอมแพ้ความสู้อะเขาก็เลยแบบคงเห็นว่าเออทำไมเด็กคนนี้แบบ
อืม โอเค
aggressive
มันคือจิตใจของนักกีฬาแบบมันเป็น
เออมันควรเออมันเป็นแบบนั้นเออมันควรมีใช่
มันควรมีอ่ะโอเค มันเป็นสิ่งที่ควรมีแต่ถามว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่นักกีฬาจะมีแบบนี้
อ่า
โอเค พี่เข้าใจ แต่ก็สรุปให้น้องๆฟังง่ายๆว่าเมื่อกี้ที่พี่โบพูดก็คือกำลังจะบอกว่าโบเนี่ยเป็นนิสัยอาจจะคล้ายๆกันก็คือแบบไม่ชอบไม่ชอบแพ้อะไม่ชอบเออทำยังไงก็ได้คือไม่อยากแพ้อะ
เออไม่ชอบแพ้ เออ
เออฉะนั้นคือแบบมันก็เลยอาจจะบิวบุคลิกที่มันจะต้องแบบบางทีมันอาจจะดูเหมือน คนที่แบบดู bad bad นิสัยไม่ดีหรืออะไรเงี้ยดูไม่น่าคบ
เออดูไม่มีสัมมาคารวะอะไรแบบนี้มั้ง
อ่าอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเวลามันอยู่ในสนามอะนะมันก็คงไม่มีพี่
ไม่มีพี่ไม่มีน้องหรอกมันก็แบบก็อยากชนะใครอยากแพ้บ้างไม่มีหรอกทุกคนก็อยากลงไปแล้วก็อยากชนะปะ
เออมันก็ก็ต้องอย่างนั้นถูกไหมอืม อืมไม่ ถูกถูกถูก
เออ
ถูกใช่ใช่ใช่เห็นด้วยมากๆแล้วก็กลับไปที่เกมว่าแล้วเกมนั้นสกอร์จบยังไงก็คือแพ้แต่
จบแพ้แพ้แต่แพ้ประมาณสามแต้ม
เฮ้ยเหมือนเคยดูเหมือนเคยได้ดูหรือเปล่าวะ
แพ้ประมาณสามแต้ม
เป็นเกมแรกที่โบได้ลงเยอะๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
มันเป็นเกมแรกที่โบได้ลงเยอะที่สุดแล้วหลังจากนั้นโบก็ได้ลงมาตลอดเลยโบไม่เคยได้นั่งอีกเลย
โอเค อ่าโอเค แสดงว่านั่นคือ turning point หรือจุดเปลี่ยนของ
ใช่ใช่
ของของการเป็นอาชีพเลยได้ไหม
ใช่ใช่
เรียกว่าได้อย่างนั้น
เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของการพิสูจให้ผู้ใหญ่เห็นว่าฉันทำได้
แล้วไปอเมริกายังไง
ก็หลังจากที่เจอโค้ชเดวิดคนนั้นแล้วเขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาให้โอกาสเราเลยนะเขาก็บอกเราว่าแบบถ้าจะไปก็ต้องซ้อมก่อนนะเพราะว่าจากที่ยูมีตอนนี้มันไปสู้เขาไม่ได้เขาก็พูดกับเราตรงๆเออ
อ่า อ่าโอเคแสดงว่าเขาเห็นหน่วยก้านเราแล้วเขาต้องรู้แล้วว่าเออ
ต้องเพิ่มอะไรอีก
อ่าเรามี upside แน่นอนเรามีเรามี
ใช่
gap ให้ไปต่อนะทั้งทั้งอายุสรีระ
อ่ามีแก อืมอืม
ต้องบอกก่อนว่าโบก็ไม่ใช่สรีระผู้หญิงต่อให้เทียบกับสักเอเชียแล้วกัน
อืม
ก็ไม่ได้ถือว่าด้อยใช่ไหม
ไม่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 ถือว่าด้อยอย่างหนูไปเล่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ไม่ถือว่าด้อย
ไม่ อืม ถือว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยได้ไหม
อ่ะเออเออถือว่า
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ได้อยู่แต่ถ้าเป็นอเมริกานี่ประมาณไหนดี
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่แบบใน physical physical แบบ
physical ก็ถ้าเอาแบบลีกไหนก่อนมันก็มีหลายลีกอะที่นู่น
โอเคงั้นเอาเป็นแบบว่า
เอาลีกหนูไหมแบบดิวิชั่นสอง
เอาลีกเรา
เอ็น เอ ไอ เอ อย่างเงี้ยอยู่แบบ
เราน่าจะเป็น top scorer ใช่ไหมของทีม
กลางใช่คือมัน top score เพราะว่ามันมีเหตุการณ์พี่มันถึง top score เพราะว่าเราเล่นกันเป็นทีมจริงๆเราแบบเข้าใจไหม
โอเค โอเคเราเป็น option แรก
เออเราเป็น option แรก
โอเคงั้นกลับไปก่อนว่าก่อนที่จะไปอเมริกาซ้อมอยู่นานแค่ไหน
หกเดือน
อันนี้คือซ้อมกี่ชั่วโมง
ห้าเวลาต่อวัน
ห้าเวลา session ละกี่ชั่วโมง
session ละชั่วโมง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 หรือสองชั่วโมง
แล้วเขาจ้างเราไหมหรือ
ไม่ฉันไปของฉันเอง
หกเดือนกี่วันห้าวัน
ทุกวันยกเว้นยกเว้นวันมีวันหนึ่งวันสองวันอะไม่ไปบางบางทีเพราะต้องซ้อมทีมชาติเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องซ้อมทีมชาติด้วยมันมีแมตช์เอเชียนเกมต่อตอนนั้นอะ
ทุกวัน อันนั้นคือจบหลังจากฟิลิปปินส์กี่เดือนถึงได้เข้าหกเดือน session หกเดือนนั้น
คืออันนั้นจบพม่าอันนั้นคือซีเกมพม่าซีเกมจบกลับมาปุ๊บโค้ชเดวิดก็นัดซ้อมตอนนั้นก็เริ่มซ้อมแต่ว่าด้วยความที่ปี
จบพม่า
สองพันสิบสาม เสร็จปุ๊บ สองพันสิบสี่ เนี่ยเราต้องไปเอเชียนเกมที่เกาหลีอินชอนตอนนั้นกำลังเข้าปีหนึ่งปีหนึ่งกำลังย่างปีสอง
อ๋อ โอ้โหแล้วติดทีมชาติชุด
ชุดใหญ่แล้ว
ชุดใหญ่เล่นประมาณตัวหกตัวเจ็ดไหมหรือว่าตัวไหนตอนตอนที่ไปเอเชียนเกม
อืม ตอนตอนนั้นยังตอนนั้นยังตอนที่ไปเอเชียนเกมเนี่ยตัวหกตัวเจ็ดแล้วแต่ว่าตอนที่ไปซีเกมปีแรกที่พม่ายังยังหลังๆอยู่เพราะว่าพี่เขาชุดใหญ่ไปซ้อมกับเขาก่อนช่วงที่จะไปเอเชียนเกมก็คือช่วงเอเชียนเกมเราก็ซ้อมอยู่แล้วจันทร์ถึงเสาร์
อ่า อ่าที่ อ่าโอเค ครับ อืม
ก็คือเช้ากับเย็นของทีมชาติกลางวันหลังซ้อมเช้าเสร็จกับก่อนซ้อมเย็นโบจะต้องไปซ้อมกับโค้ชเดวิดอีกเช่นสมมติว่าเช้าเนี่ยโบซ้อมกับทีมชาติหกโมงถึงเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่ง ถึงเก้าโมงโบไปซ้อมโค้ชเดวิดต่อที่กกทการกีฬาแห่งประเทศไทย
คำถามคือซ้อมกับโค้ชเดวิดเนี่ยกี่ session ต่อวัน
สาม
แต่ละ session แบ่งเป็นอะไรบ้าง เชื่อเลยว่าไม่เหมือนกัน
แบ่งเป็นไม่เหมือนกัน
อ่า มีอะไรบ้าง
แบ่งเป็น weight training ตอนเช้าเนี่ย
โอเค
weight training ก็คือ weight อย่างเดียวเลยซัดปับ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 กลางวัน
weight โอเค
skill อย่างเดียววันนี้เลี้ยงบอลวันหนึ่งยิงบอลวันหนึ่ง
อืม
pass บอล pass ทำแต้ม attack ดูดูดู
อืม อืม อืม
skill ล้วนๆเย็นลงทีมลงทีมผู้ชาย
อืม มีสองคำถาม ตอนนี้มี weight training skill training ก็คือเป็นส่วนตัวหมดเลย แล้วสามก็คือลงทีมเล่นกับผู้ชายด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ผู้ชายเป็น
เป็นอเมริกัน
เป็นผู้ช่วยซ้อมหรือว่าเป็น
คือเขามีตอนนั้นเนี่ยมันมีมันมีสองกลุ่มที่ต้องไปลงทีมด้วยหนึ่งคือเด็กที่อยู่ใน academy เขาอยู่แล้วซึ่งจะอยู่จะเป็นเด็กประมาณอายุแบบสิบหก
โอเค
สิบเจ็ด สิบแปดผู้ชาย
น้องเราไม่กี่ปี
ใช่น้องเราไม่กี่ปี
โอเค
แต่ก็แบบฟิตมาก
ตรงนี้พอดีเราพูดถึงน้องผู้ชายพอดี พี่สงสัยว่าเราเวลาเราเล่นกับผู้ชาย เอาเป็นว่ามันเป็นประมาณน้องปีสองปีหรือเป็นเพื่อนกันเนี่ยยังมีความรู้สึกยังไงบ้างตอนเล่นกับผู้ชาย เพราะพี่เห็นโบเล่นกับผู้ชายแบบค่อนข้างบ่อยทั้งซ้อมหรือทั้งแบบขอความรู้สึกนั้นหน่อย
โบจะรู้สึกว่าโบไม่ยอมแพ้อะฉันเป็นผู้หญิงแล้วไงโบไม่อยากโบโบเป็นคนไม่ชอบให้คนมาบอกว่าเป็นผู้หญิงแล้วมาอ่อนให้อ่ะ
อ่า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 
เอออันเนี้ยอันเนี้ยพูดตรงๆเลยแบบไม่ชอบแล้วก็เวลาเล่นแล้วรู้สึกแบบเขาจะต้องมาเก่งให้มาอย่างเงี้ยให้มัน
อ่า อ่า
มาเล่นบาสอ่ะ I รู้อยู่แล้วว่าโอเคใน
อ่า
physically แบบ you แข็งแรงกว่าเป็นผู้ชายถ้าในแบบ
แต่กับโบนี่ไม่แน่นะ
คือ physically แบบถ้าในเทอมของแบบโอเค you ตัวใหญ่กว่าจริงๆโอเคแข็งแรงกว่าอันนั้นเราก็ต้องแบบปกปกป้องตัวเองเนาะแต่ถ้าในเทอมแบบเอ้ยฉันสู้ได้อะทำไมฉันจะไม่สู้อะเข้าใจไหมพี่คือด้วยความที่นิสัยอย่างที่บอกโบไม่ยอมแพ้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงโบก็ไม่แพ้ไม่ยอมแพ้
อ่า อืมอืม เข้าใจ แสดงว่าเหมือนกันเลย อันนี้แบบแชร์ให้น้องๆฟังว่าจริงๆแล้วโบอ่ะคือเขามี mindset แบบเปิด mindset แบบเปิดหมายความว่าคือไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเองสู้ไม่ได้ แต่คิดว่า how ก็คือ start with how ก็คือทำยังไงฉันถึงจะสู้ได้เนี่ยคืออันนี้คือสิ่งที่ดีมากก็คือ mindset แบบเปิดฉะนั้นคือถ้าสมมุติแบบน้องๆมี mindset แบบเปิดเหมือนเหมือนพี่โบพี่ว่าอะไรมันก็เป็นไปได้
ใช่คือแบบโบจะบอกกับเด็กทุกคนเสมอว่าแบบทำอะไรก็ได้อย่ายอมแพ้อะมันไม่มันไม่มีอะไรเกี่ยวว่าแบบเออคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชายหรือจะอ่อนแอกว่าเอาอ่อนแอกว่าไปซ้อมดิก็กลับมาซ้อมมาเล่นใหม่เข้าใจไหมพี่คือ
อืม อืม เข้าใจพี่เข้าใจเลย
หนูคิดแค่นั้นไง
ถูกต้องมากมาก
เออหนูคิดแค่นั้น
คือโบไม่ limit ตัวเองไงว่าฉันสู้ไม่ได้ใช่ไหมถ้าถ้าเราคิดอย่างนั้นคือเราไม่ต้องสู้ละไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่ต้องมาเล่นกีฬา
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถูกไหมคนเล่นกีฬามันต้องแบบนี้เว้ย
คือแบบผู้ชายบางคนเวลามาเล่นกับโบด้วยความที่เขาคงแบบเกรงใจแหละเขาจะแบบไม่กล้าชนอ่ะกลัวเจ็บอะไรเงี้ยแบบชนเลย
อืม ครับครับ อืม แล้ว แล้วโบทำไงโบโบบอกชนอย่างเดียวไม่ได้โบก็ต้องชนเขาก่อน
ไม่โบบอก โบเดินบอกไปเลยพี่ชนเลยเล่นเลยอย่าอย่าคิดว่าหนูเป็นผู้หญิงเล่นเลยแบบชนเลยถ้าไม่ชนก็หนูชนเขาก่อน
อืมอืม ใช่มันต้องอย่างนั้น
เออ
มันต้องชนชน
แบบข้ามเข้าไปก็ซัดเลย
อ่าอ่าบางที
พี่แบบเข้ามาก็ตบเลยอะไรเงี้ยแบบ
เมื่อกี้มีกลับไปที่เรื่องซ้อมกับโค้ชเดวิดก็คือตอนเช้าซ้อม weight training อีกเซตกลางวัน
กลางวัน skill เย็นลงทีม
skill เย็นลงทีมก็คือมีเรื่องของแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นแอฟริกันเหมือนกันเป็น pick up game
ใช่เป็น แอฟริกันเป็นเหมือน staff โค้ชที่เขาทำงานด้วยกัน
อ่ะเขาก็ต้องเล่นบาสเป็นในระดับหนึ่งแล้วเขาก็รู้ว่าต้องเล่นยังไงให้โบเก่งขึ้น
เขาเล่นบาสเป็นอยู่แล้วใช่ ใช่ใช่ใช่มันเป็นคล้ายๆเหมือนเรารับเขาเรียกว่าอะไรเอา
อ่า
skill มาใช้ในในสนามแต่ว่าเวลาเราเล่นกับเด็กเนี่ยเราเหมือนเอาแรงเข้าสู้ด้วยเพราะเด็กเนี่ยมันเขาแข็งแรงมากเขาเร็วมากแต่โบก็ต้องใช้เทคนิคต่างๆนู่นนั่นนี่แล้วก็เอา
อ่า โอเค
skill ที่เขาฝึกกับโค้ชเนี่ยมาใช้
อ่าโอเค
แล้วโค้ชเขาก็จะแก้ให้เล็กๆน้อยๆว่าเออก็ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นอะไรประมาณนี้
โอเค เมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะ งั้นพักแป๊บหนึ่ง
เป็นการถ่ายครั้งแรกที่ไม่มัดผมและปล่อยผมแบบผีบ้าผีบอ
อันนี้คืออัดแล้วใช่ไหม
เลียวมาก
อันนี้ session สองนะครับคือเด็กส่งพิซซ่ามาพอดีเราก็เลยกินพิซซ่าแล้วก็กินไปคุยไปแล้วกัน แล้วเมื่อกี้ก็คือโบมีซ้อมเป็นสาม session กับโค้ชเดวิดก่อนที่จะไปอเมริกา
Yes.
อยากรู้ตอนที่ว่าโบไม่ใช่โบสุภาวดีที่เรารู้จักเป็นโบไทยบ้านคนหนึ่งที่ยังไม่มีใคร
ส่วนส่วนใหญ่คนในวงการจะไม่รู้จักโบสุภาวดีหรอกแต่รู้จักว่าโบลูกเฮียหมึก
อ่าโอเคพี่พูดผิด
ทุกคนจะทักว่า เอ้าไอ้หมึกไปไหนอ่ะ เอ้าไอ้หมึกไปไหนอ่ะ
ก็คือทุกคนจะถามหา
ทุกคนจะทักแต่พ่อจะแบบว่าไม่ได้แบบสนใจเราเท่าไหร่เพราะว่าเราแบบก็แค่ลูกเฮียหมึก
มีมีความรู้สึกน้อยใจไหมว่าทำไมฉันต้องอยู่ในเงาคุณพ่อณณตอนนั้น
มันน้อยใจไหม คือตอนนั้นมันไม่รู้สึกหรอก แต่ว่าเพิ่งมารู้สึกตอนหลังว่า เออทำไมแบบมีแต่คนเจอหน้าเราแล้วแบบทักแต่หาพ่อวะ แบบเข้าใจไหมแบบเจอปุ๊บ เอาเฮียหมึกไปไหน ไอ้หมึกไปไหนอะหมึกสบายดีไหมนี่ไงลูกไอ้หมึกลูกไอ้หมึกอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เออประมาณนั้น แต่ว่าคือคือภูมิใจนะ หมายว่าเป็นลูกพ่อภูมิใจอยู่แล้ว แต่แบบบางทีก็อยากอยากอยากให้เขาเรียกว่าเอ้ยโบ แบบเข้าใจไหมแบบ
พูดเรื่องเราพูดถึงเราเจอเราก็ต้องพูดถึงเรา
เออสุภาวดีโบเออโบไอเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสรรพนามเริ่มเจอหน้าแล้วเปลี่ยน
อืม อ่า พี่สงสัยเมื่อกี้ที่พี่ติดคำถามเราอยู่ว่า mental toughness ก็คือความแบบแข็งแกร่งทางด้านจิตใจที่โบมีเนี่ย
อืมอืม
มันโค้ชเดวิดเขามีได้สอนในเรื่องของจิตวิทยาหรือ physiologic ยังไงบ้าง
สอนเลยคือ
เพราะว่าเมื่อกี้โบพูดแค่สาม session แสดงว่าเขาไปแอบ หรือว่าเขาใส่ไว้ในตอนไหนหรือใส่ไว้ตอนยังไง
ใส่ไว้ทุกตอนของการซ้อม เพราะว่าทุกการซ้อมของบัวอะบัวร้องไห้ตลอดเลย
อืม
ช่วงแรกที่ซ้อมกับเขาอะคือมันเป็นความแบบเราไม่เข้าใจอะพี่เข้าใจไหมคือเหมือนในชีวิตอะเรา train มา เราเหมือนเราแค่แบบไปตอนเย็นไปออกกำลังกาย ไปซ้อมแบบ
ก็คือซ้อมก็คือวันหนึ่งซ้อมบาสแค่ครั้งเดียวไม่ใช่ซ้อมสามครั้งสี่ครั้ง
ขำๆเขาจะ เออมันไม่ได้เหนื่อยแบบขนาดว่าแบบจะตายอะเออ
อ่า อ่า
แต่อันเนี้ยคือเหมือนหนูแบบจะตายแล้วพี่แบบเหมือนหนูแบบกลับห้องอะคือหนูไม่มีแรงทำอะไรเลยคือนอนอย่างเดียว เหมือนแบบซ้อมจนจะเป็นไข้อะคือแบบซ้อมจนไม่สามารถคิดว่าทำอย่างอื่นได้แล้วอะเพราะว่ามันมันเหนื่อยมากแต่ว่าพอเราร้องไห้หรือว่าเราท้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มมาคุยกับเราแบบแบบเขาก็จะพูดว่าเอ้ยโบ
อืม อืม
you understand นะ แบบว่าทำไม you ถึงมาอยู่ตรงนี้ เพราะอะไรต้องเข้าใจว่า
อืมอืม
purpose ของ you คืออะไรเป้าหมายของคุณคืออะไร
อืม
คือตอนเด็กอะพูดตรงเลยเราแม่งทำอะไรแม่งไม่มีเป้าหมายเลยเว้ยคือหนูรู้ตัวเลยว่าเล่นบาสไปทำไมสมมติว่ามีคนมาถามโบตอนเด็กเล่นบาสไปทำไมก็อยากเล่น
อ่า
เนี่ยคือสิ่งที่หนูตอบเว้ยแบบอยากเล่นก็สนุกดี
ถูก
แต่ว่าพอหนูได้เจอโค้ชเดวิดอะเขาแบบเซตเป้าหมายให้หนู
แสดงว่าตอนไปคัดทีมชาติก็ยังไม่รู้สึกว่าทีมชาติแบบว่า
ยังพูดเลยว่าโบไม่ได้รักบาสขนาดนั้น โบไม่ได้ชอบบาสขนาดนั้น
อ่าโอเค
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากทำก็คืออยากทำให้พ่อ
อ่า อยากทำให้พ่อภูมิใจ
ใช่ว่าแบบเขายังได้มีลูกคนหนึ่งที่ยังเป็นเหมือนเขาอะไรเงี้ยติดทีมชาติอะไรประมาณเนี้ย
ณตอนนี้คุณพ่อเติมเต็มในส่วนตรงนั้นแล้ว
เรียกคิดว่าเติมให้แล้วนะ
หรือยัง <laughs> โอเค
คิดว่าเติมให้แล้ว
โอเค ถือว่าได้บอกไปแล้ว
สุดๆแล้วสุดๆแบบที่สุดแล้วแต่ว่าแต่ว่าช่วงนั้นก็คือเขาแบบสอนอะไรโบเยอะมากมากๆแบบทั้งการวางเป้าหมายการเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องซ้อมแบบนี้
โอเค อืม อืม
ทำไมเวลาที่ลงไปแล้วเราต้องเต็มที่ คือเขาคอยแบบเติมเราตลอด แตะเราตลอด
แสดงว่าเขามี
ตบเราเข้ารูปตลอด
เขามีกลยุทธ์ในการมีกุศโลบายในการ shape หรือว่าฟอร์มโบขึ้นมาอีกแล้ว
ใช่เขาเป็นคนที่พูดดีมาก แบบพูดให้เราแบบเห็นภาพ
motivate
ใช่ motivation มาก ๆ แล้วมันเป็น
ก็คือ
fact อะพี่ มันเป็นอะไรที่เรา understandable ไม่รู้ทำไม คือมันเป็นอารมณ์ฟังแล้วเรา I believe แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออ ใช่ ถ้าสมมติว่าฉันไม่ทำแล้วมันจะ success ได้ไงวะ อะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้กระทั่งว่าเขาสอนโบขนาดนั้นนะ แต่พอตอนที่โบไปอเมริกา โบก็ช็อกอีก เพราะมันซ้อมหนักกว่า <laughs> หนักกว่าที่นี่อีก
burnout ไหม burnout
burn
อืมเลิกอยากเลิกเล่นไหมณตอนนั้นเราว่าใช่แน่นอน
อยาก การเลิกเล่นบาสนะโบมีในหัวมาไม่รู้จะกี่พันครั้งแล้วแบบหลายรอบมาก
อืม อ่า
แต่มันจะมีหลายอย่างที่ keep โบไว้ทุกครั้ง
ด้วยเหตุผลบางอย่าง
ด้วยเหตุผลบางอย่าง ตอนที่ได้ไปอเมริกาเนี่ยก็คือคิดในใจว่าแม่งจะมีสักกี่คนวะที่ได้ไปอะ
อืม
ถ้าฉันแบบไม่เอาอะจะเสียดายทีหลังนะเว้ยแบบมันต้องเสียดายทีหลังแน่ๆมันจะมีสักกี่คนวะที่แบบได้ทุนไปอะสิ่งที่
แน่แน่ แน่นอน แน่นอน
you ต้องทำก็แค่ put your work แบบคือทำอะซ้อมอะซ้อมแบบซ้อมซ้อมหนักตอนนั้นซ้อมหนักมากแล้วคือแต่ว่าโชคดีอย่างที่บอกคือโบได้โค้ชเดวิดคือโบบอกบอกตรงนี้ได้เลยว่าโบอะเคย
อืม โอเค
give up กับเขาอะหลายรอบมากรอบสองรอบเคยเดินไปบอกเขาแบบโค้ชไม่ไหวแล้วแบบ I แบบไม่ไปก็ได้อเมริกา เพราะว่าแบบมันไม่ไหวแล้วเหมือนร่างจะแตกสลายอะแบบมันเหนื่อยมาก
อืม อืมอืม ที่พี่เข้าใจโค้ชเดวิดเขาอ่ะเคยทำให้เกิด success แบบนี้แล้วเขามีบูปินอยู่แล้วว่าเขาจะเขาจะ push คนไงให้ไปได้แบบนั้นฉะนั้นคือโบแค่ยังไม่มองไม่เห็นเพราะเราเป็นเด็กถูกไหมเราอายุสิบแปดเรายังไม่เคยแบบว่า
ใช่
big time อ่ะเรายังไม่เคยเจอ
เออ
big time แต่เขาเจอมาหลายรอบแล้วเหมือนเขาเคยเจอผีมาแล้วอารมณ์แบบเหมือนเจอผีเจอสิ่งลี้ลับแต่เรายังไม่เคยเจอแล้วเขาบอกว่าทำแบบนี้ดิถึงจะเจอเหนื่อยแบบนี้ดิทำแบบนี้ดิ
เออ เออ
แล้วเราคือยังไม่เจอสักทีอ่ะ
เออ
เราก็แค่แบบมันจะเจอจริงไหมมันจะได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
ใช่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 
นี่ไง
มันเป็นเหมือนเดาว่าแบบฉันต้องไปทำไมวะอะไรแบบนี้มันมีคำถามในหัวตลอดเพราะมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
นี่ ถูก จะเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอถึงจะได้เห็นผีถูกไหมเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออประมาณนั้นเออ
เออเออ
ประมาณเออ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 ใช่ใช่
เออประมาณเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพ
เออเออ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมไอโบคนเก่าเนี่ยถึงร้องไห้เว้ยเพราะว่าโบคนเก่าเนี่ยคือไม่ได้แบบ hoop for living จริงๆหมายความว่าคือฉันน่ะมี
เออ
hobby hobby คือการงานอดิเรกคือฉันอยากเล่นบาสตอนเย็น
เออ
ก็แค่ตื่นมาวันนี้ฉันจะไปเล่นบาสตอนเย็น
ใช่ก็ไป
แต่ในวันหนึ่งที่บาสมันไม่ได้เล่นแค่ตอนเย็นอะเล่นในวันที่อยากเล่นอะมันเล่นในวันที่มันจะต้องมันจะต้องซ้อมต้องเล่น
เออ มันต้องเล่นอ่ะ
คือ
มันต้องต้องไปอ่ะเออ
ใช่ บาสมันไม่ใช่แค่อยากจะเล่นแล้วได้เล่นมันคือตื่นมาต้องไปเล่นบาสต้องไปซ้อมต้องไป push ต้องไป
เออ ใช่
weight ต้องไปเจ็บ
ใช่ ใช่
นั่นคือวันนั้นแหละที่ทำให้โบคนเก่าเนี่ยมันผ่านการแบบอาจจะร้องไห้มาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะมันเลยเหมือนกับ
อืม
shape โบได้ถึงเป็นโบคนคนนี้ซึ่งอันเนี้ยพี่แบบมองว่าโบคือ
จริง
iconic คนหนึ่งของวงการบาสที่พี่มองว่าเฮ้ยเชี่ยถ้ากูจะคุยกับคนสักคนหนึ่งแม่งก็ต้องเป็นโบหนึ่งใน list one of the list คืออาจจะเป็นด้วยความแบบว่าเออเคเรามีบางอย่างที่คล้ายกันในในในการที่แบบเอออยู่ในโตที่ขอนแก่นโตที่ต่างจังหวัดเหมือนกันคนอีสานเหมือนกันคนบ้านนอกเหมือนกันแต่แบบ
อือหืออือหือ เออเด็กบ้านนอก
เฮ้ยโบแม่งสุดว่ะคือมันมีคนที่เขาเรียกอย่างนี้ไว้ว่า interested people watch obsessed people change the world ก็คือคนที่แค่ชื่นชอบในการทำอะไรบางอย่างจะทำได้แค่นั่งดูคนที่หมกมุ่นกับอะไรบางอย่างเปลี่ยนโลกทั้งใบดังนั้นคือโบคนเก่าแม่งคือแค่
จริง
interested แน่นอนแต่ตอนนี้โบแม่งคือคนที่ หมกมุ่นในระดับ
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
หนึ่งเลยแหละ เพราะไม่งั้นคงไม่ซ้อมวันละห้า session สาม session ได้ติดต่อกัน
ทั้งวันอ่ะพี่คือหนูยังจำได้เลยว่าแบบถ้าวันไหนไม่มีเรียนนะ
อืม
เช้าเนี่ยซ้อมและทีมชาติเสร็จไปซ้อมกับโค้ชเดวิดต่อเที่ยงมีบางวันอย่างเงี้ยสมมติว่าเราไม่ weight ตอนเช้าหนูมา
อืม
skill เช้าเที่ยงหนูไปวิ่งสนามฟุตบอลกับโค้ชเดวิดวิ่งกลางแดดอะ
กี่ กี่กินด้วย
sprint วันนี้ sprint ก็ sprint แม่งอย่างเดียวเลยร้อยเมตรแปดสิบเมตรหกสิบเมตรแต่ sprint อย่างเดียวสิบรอบอย่างวันนี้โอเควันนี้เป็น interval sprint ร้อยเมตร
อ่า
jog ห้าเดินห้าสิบ jog ห้าสิบ sprint อีกร้อยอะไรเงี้ย
นี่แหละคือสิ่งที่พี่มองว่ามีโบมีครบเลยที่บอกมาเมื่อกี้ที่มีก็คือตั้งแต่ซ้อมเรื่อง skill weight training
Weight training
plyometric
plyometric
อ่า
skill บาสเลี้ยงแม่งเลี้ยงเลี้ยง
skill เล่นทีม
เล่นทีม
แล้วก็มีในเรื่องของ mental toughness ที่แทรกเข้าไปในแต่ละ session อีก
ใช่
ทุกคนน่าจะประติดประต่อเรื่องราวตั้งแต่หนึ่งถึงสิบได้แล้วว่าอ่ะทุกคนเห็นสิบเห็นเห็นแปด เก้า สิบของโบอ่ะอ่ะอาจจะเคยเห็นหนึ่ง
แต่กว่าจะไปถึงเออ
อ่ะนั่นแหละคือสอง สาม สี่ ห้า หกที่เราคุยกันทั้งหมดโบมีอะไรอยากที่จะฝากถึงน้องๆก่อนที่เราจะปิดสัมภาษณ์กันไหม
ฝากไว้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างโบจะบอกเด็กทุกคนเสมอถามตัวเองว่าอยากทำอะไรไม่ว่าจะทำอะไรนะไม่ว่าจะกีฬาอะไรก็ช่างอยากทำอะไรก็ช่าง dig deep หมายความว่าเอาให้แบบลงไปลึกๆถึงรากแล้วแบบหมกอยู่กับมันแล้วก็ซ้อมอย่า give up ง่ายๆห้ามยอมแพ้วันไหนที่ยอมแพ้โอเคพักได้หนึ่งวัน
อืม อืม
แล้วก็กลับมาฮึบใหม่สำคัญก็คืออย่าเก็บไว้คนเดียวส่วนโบโบพูดตรงนี้ว่าโบ
อืมอืม
success ได้ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะว่าตัวโบคนเดียว
อืมอืม
โบก็มีทั้งคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นโค้ชเดวิดคุณแม่คุณพ่อเพื่อนที่สนิทแบบคนที่อยู่ข้างๆอ่ะมันคือคนสำคัญที่จะช่วย
อืม
you อ่ะตบ you เข้ามาใน line ของ you เสมอที่เชื่อว่าไม่ว่าจะอะไรก็ช่างสิ่งที่ you success ไอ้สิ่งที่สิ่งที่ you believe อะแบบเชื่อมั่นว่าฉันทำได้ฉันเชื่อมั่นว่ามันจะดีสำหรับตัวฉันมันจะดีเสมอก็อย่ายอมแพ้ทำอะไรก็ช่างอย่ายอมแพ้พี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อืม ทำอะไรอยู่บ้างอยากให้ฝากไว้หน่อย
ก็ตอนนี้นะคะก็ได้ทำงานกับที่ใหม่ที่พัทยาเป็น Wisdom Sport Academy นะคะก็คือเป็นอ่า Academy ที่ทำขึ้นมาเพื่อเด็กที่สนใจเล่นกีฬาความเป็นเลิศแบบตั้งใจมุ่งมั่นว่าฉันอยากเป็นนักกีฬาที่ดีซึ่งตอนนี้เรามีสามกีฬาคือว่ายน้ำบาสและฟุตบอลแล้วโค้ชทุกคนก็คือเป็นระดับ top ทั้งนั้นอย่างโบก็คือเป็นไปบาสเป็น
อืม
head ของบาสก็สร้างโปรแกรมเพื่อจะสำหรับเด็กที่อยากเก่งบาสจริงๆแล้วก็ในอนาคตเราก็มีโปรเจกต์ในการสร้างคล้ายๆแบบฟาร์มเหมือนประมาณว่าสร้างทีมให้ทุนนักกีฬาไทยแล้วสำหรับเด็กที่แบบชอบกีฬาบาสเพื่อมาพัฒนาต่อแล้วก็ต่อยอดให้เป็นความเป็นเลิศก็ไปแข่งแบบต่างๆในประเทศไทยอย่างเงี้ย
อืมอืม เป็นแหล่งบ่มเพาะนักกีฬา
ใช่ประมาณนั้น
ไม่ใช่แค่ซ้อมไม่ใช่แค่สอนแต่หมายถึงการ develop ด้วย
ใช่ก็คือเหมือนเหมือนจริงจังอ่ะก็คือมาซ้อมเลยเหมือนเก็บตัวแบบอย่าเป็นทีมชาติอะไรเงี้ยก็เราก็จะมาเก็บตัวกันก็คือน้องมีหน้าที่เรียนหนังสือกับเล่นก็คือมาเล่นให้เรา
ที่จะ อ่า แสดงว่าน้องเนี่ยเรียกได้เลยว่าเป็น Hoop for living จริงๆ
ใช่
คือจะปั้นคนที่แบบเล่นบาสเพื่อให้เป็นอาชีพจริงๆไม่ใช่แค่เป็นแบบ
ใช่เพื่ออนาคต ใช่
งานอดิเรก
ใช่
ไม่ใช่แค่ hobby
ใช่ ไม่ใช่แค่ hobby ก็จะเป็นนักกีฬาแบบนักกีฬานักกีฬาเออ
ขนลุกว่ะ
แต่ว่าก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ที่ทางเจ้าของ Wisdom ซึ่งคุณบอสตันเนี่ยเป็นคน plan แล้วก็อยากทำให้เกิดขึ้นแล้วก็โบก็มีเป้าหมายอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม
ตั้งแต่ที่กลับมาจากอเมริกา เพราะว่าอยากเอามาพัฒนาเมืองไทย ก็ตอนนี้ก็ได้รับโอกาสจากที่นี่ แล้วก็หวังว่าสิ่งที่ตั้งใจไว้จะทำให้สำเร็จ เพราะว่าก็เป็นโค้ชมาสักพักแล้ว
อืมอืม
คือเริ่มเป็นโค้ชบาสมาตั้งแต่ติดทีมชาติแล้ว คือหมายถึงว่าเราก็สอนเด็กตามต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับเราได้โอกาสในการที่ไม่ใช่แค่ว่าไปอเมริกา
อืมอืม
คือหนูก็ได้ไปเล่นเมืองนอกที่คนอื่นไม่เคยไป ญี่ปุ่นแล้วก็ไปเล่น World Series ใช่
อย่างทีมที่เป็นผสมด้วยอ่า
ไปเล่น World Series ให้ทีมญี่ปุ่น ก็ไปเจอต่างประเทศที่นู่นที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไป observe เวลาเขาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย โบรู้สึกว่าการที่โบได้รับโอกาสตรงเนี้ยมันมันไม่ใช่ทุกคนได้ เออ มันก็เลยแบบโบรู้สึกว่ามันมีค่าแล้วโบอยากเอากลับมา ไม่ว่าจะอะไรก็ช่างโบอยากเอามาให้ต่อ ไม่อยากให้มันจบแค่นี้ แบบก็
นั่นคือคือทำไมพี่ถึงบอกว่าโบคือหนึ่งใน iconic บาสใน generation นี้โบอาจจะไม่รู้ตัวแต่พี่มองว่าเฮ้ยพี่เห็นโบตั้งแต่ตอนนั้นคุยวันนี้แล้วก็เห็นในสิ่งที่โบ success มา result ของโบ เรื่องราวของโบ พี่มองว่าโบ prove อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วทุกคนแบบให้กำลังใจเราอยู่แน่นอน ทุกคนน่าจะรอดูโปรเจกต์นั้นเหมือนที่ผมกับพวกเราฟังแล้วก็ตื่นเต้นว่าเฮ้ยมันมันจะดีมาก ๆ เลยถ้ามันมีมันเป็น future plan ติดตามโบได้ที่
ที่ ไอ จี ค่ะโบ underscore สุภาวดีกุลชวนค่ะ
แต่ไม่มี private training ถ้าอยากเรียน one on one กับพี่โบ
อยากเรียน one on one ก็คือจริงๆเปิดแต่ว่าอันนี้ขอพูดก่อนเพราะว่าโบจะไม่เปิดสำหรับเด็กทุกคน
เปิดไหม คือมีการสกรีนเพื่อมาเรียน
ใช่ เพราะว่าโบจะพูดกับโบจะคุยกับผู้ปกครองก่อนทุกครั้งว่าเด็กจะมาเรียนกับโบเนี่ยโบไม่ขอมาเป็น baby sister นะแบบแบบ
เอาเด็กมาฝากเพื่อเล่น
เอาแบบมาเพื่อเพื่อเพื่อให้แบบเลี้ยงลูกนะเออโบโบไม่ทำ
โบจะทำก็คือมาเพื่อ push อย่างเดียว
มาเพื่อมีเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าฉันต้องการพัฒนาตัวเองให้เป็นนักบาสที่เก่งขึ้น ถ้าคุณมาแล้ว purpose แบบนี้กับความมุ่งมั่น หนูพร้อมที่จะสอนแน่นอน
แสดงว่าต้องต้องต้องใช้เวลาสักหน่อยในการที่จะ
ใช่ ก็อาจจะมีการเข้ามา try out ได้ก่อนแบบมาลองก่อนอ่าแล้วเราก็จะดูประเมินจากตรงนั้น
อาจจะต้องมีการพูดคุย
แล้วก็พูดคุยกับคุณแม่ก่อน
อ่า
ผู้ปกครองก่อน
โอเค
แล้วก็ตัวเด็กก่อน
ดี
ก่อนที่จะมาเข้ากับ
ดีมากๆ
train กับโบ
โอเค ขอบคุณโบมากสำหรับวันนี้ ถือว่าแบบดีมาก เพราะว่าเราเราคุยกันมากกว่านี้ แต่ทุกคนอาจจะได้เห็นในบางส่วนนะครับ แต่ก็ถือว่าวันนี้แบบ
อืม
made my day มาก ๆ ได้อะไรมาก ฝากติดตามโบ เหมือน
ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันว่าเราจะชวนใครมาคุยแบบนี้อีก ถ้าใครอยากเห็นผมสัมภาษณ์ใคร อยากคุยกับใครก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ว่าเป็นยังไงชอบคนไหน เดี๋ยวไว้เจอกัน